เส้นหมี่กับ เส้นหมี่กับเส้นหยังเกาะ เส้นหมี่กับเส้นเล็ก
ฝนตกไหมแม่
ฮะ
ฝนจะตกไหมวันนี้
บอก เศร้าแล้ว ว่ามันสิตกอยู่บัดนี้มันบ่ตก
แล้วก็ค่อยมาตามไป
กับไฟ
เอาตำรวจนะ
เส้นหมี่กับเส้นเล็กนะคะ
นะ
<laughs>
โอ้หมาเขา
เออ
หมาเขาเจ้าเอง นะ โอ้ย โอ้ย เขาบอกว่าหม้อไม่ร้อน มาพิสูจน์เองนะแม่บอก
หัวมาจุ่มลงโลด
มันมีไอขึ้นอยู่นะ แต่มันจะไม่เดือดเหมือนเตาแก๊สนะครับ เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวนะ เนี่ย
อุ้ยน้ำยังก่อนน้ำใสติ
ไม่รู้
เอาน้ำข้นไปเลย มันจังอร่อย ตามใจแม่ค้าค่ะ ถ้าตามใจลูกค้าตำทองคำกับบ่มีให้ค่ะต้องตามใจแม่ค้าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวทองคำไม่มีนะคะ
นี่กระเทียมเจียวน่ากินมาก
กระดาษกินเบิดอ่ะ
ไม่เห็นมีหมูกับ
เสียเบอร์มาเก่ง ก็นี่ไงก็กากหมูนะนี่นี่ไง
เออ
ก็นี่ไงมันก็เยอะๆนะเก่งนี่ไงนี่ไงมันก็เลิศอยู่นะ เขาเขาว่าหมูสุกไหมสันนะ แขนลื่นตึนปะนี่
แคนคือ
แขนคือจัง
มันแข็ง
คือจังหีถือน้ำหอนนะมันก็แขนลื่นตึนสันละ ถ้าหมูไม่สุกมันจะเป็นแดงๆนะคะ
แล้วใครจะไปเอาไปถูกน้ำร้อน
แม่อะไรจิ้มลงมึงแล้ว
เออ
หีแขนลื่นตึนอยู่
อืม
ทำไมมันจะไม่สุกได้จะเอามาเปรียบเทียบเบิ่งก็ได้ว่าหมูสุกกับหมูดิบมันจะเป็นยังไง
เอออ่าเปรียบเทียบแล้วนะ เปรียบเทียบแล้วหนึ่ง
อันไม่เห็นคอมเมนต์มั้งคะเนาะหมูมันสุกไหมสันนะ อันนี้หมูดิบ
อ่ามีหมูดิบนะ
เปรียบเทียบกันได้ไหม
อ่าเปรียบเทียบกัน
อันนี้คือหมูสุกมันแขนลื่นตึนเห็นบ่
อืม
คุณจะปัญญาอ่อนสิคะหมูมันสุกนะคะ ปัญญาอ่อนเนาะ หมูสุกไหมครับสุกดิบเขาก็ฮู้จักอยู่เขาเฒ่าปานนี้แล้ว
เออ เออ ใครจะแยกไม่ออกใช่ไหม
อืม ทำโกโก้ให้คนโง่ถามเล่นซื่อนี่แหละ
เออนั่นแหละ
ทำโกโก้ให้คนโง่ถามเล่นนะคะ
ก็นั่นแหละดีแล้วเราทำโกโก้แหละแม่
จ้า ทำโกโก้ให้คนโง่ถามนะคะ ลูกค้าฉันเยอะแยะ หมูบะสุกเพิ่นก็กินหมูบะสุกนี่แหละค่ะมันแซ่บ
ใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่ได้น้ำตกนะคะเป็นน้ำข้นนะคะ น้ำใสก็ไม่ใช่น้ำข้นเพราะว่ามันมันนัวมากมันอร่อยมากนะคะ
มันนัวมันอร่อย
เขาเรียกว่าน้ำข้นนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะไม่ใช่น้ำใสนะคะเห็นไหมน่ะ
อืม
สุกหรือไม่สุกมันก็อยู่ที่นี่แหละเขียนลื่นตื่นคือหีถือน้ำฮอนนี่แหละค่ะ
โอเค
และตำมั่วด้วยใช่ไหมคะลูก มาปรุงที่นี่นะคะ มาปรุงที่นี่นะคะเส้นหมี่กับเส้นเล็กนะคะ อันนี้ซ่อนซ่อนยุหันได้ลูก